เราขยับมาดูเรื่องของเอกชนอุดรธานีชงเตรียมจะชงกรอครับ ให้มาเขย่าขวดของขนส่งสาธารณะดีไหม ในการประชุมกกรหรือกรรมการภาคเอกชนครับ มีมติเสนอให้คณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรเนี่ยเร่งขับเคลื่อน การขนส่งสาธารณะในตัวเมืองอุดร รองรับเมืองที่โตอย่างรวดเร็วรองรับงานพืชสวนโลก เร่งรัดให้จัดการกับเจ้าซิตี้บัสหรือรถเมล์แอร์2สายแรกเร็วกว่านี้หน่อย แล้วตามด้วยอีก4สายที่เหลือ พร้อมกับตั้งคำถามว่าทำไมอุดรธานีจะมีตุ๊กตุ๊กได้หรือไม่ เพื่อเป็น ตัวส่งต่อสำหรับสายหลักครับเรามีสายหลัก6สายรถเรา6สายรวมแล้วมีอะไรส่งต่อไปถึงที่หมายกันบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยสำล้อปั่นเราไม่มีแล้วนะ จะไปทางไหนกันอีกล่ะพร้อมกันนี้ครับ เรื่องของรถที่เราใช้ชื่อกันว่ารถยนต์ผ่านแอปจดทะเบียน คืออะไรเอ่ย เราพูดติดปากว่าแก๊ปนี่เป็นยี่ห้อเขาเท่ากับผมโฆษณาให้เขาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปเก็บค่าโฆษณาด้วยนะ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมห้างบุญถาวรอุดร อำเภอเมืองครับนายรุ่งโรจน์พิพัฒนามงคลประธานชมรมธนาคารอุดรธานีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการภาคเอกชนหรือว่ากกร.อุดร โดยมีนายสวัสดิ์ธีระรัตนกูลชัยประธานกกร.ภาคอีสาน นายธนพลกองทรัพย์ไพศาลประธานหอการค้าจังหวัดอุดร แล้วก็มีพันโทวรายุตรีวัฒนสุวรรณครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดร แล้วก็มีครับทางด้าน นางสาวปิยวรรณท่าแพงพันธ์หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ผู้แทนจาก3สถาบัน สามสถาบันก็คือชมรมธนาคารหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเข้าร่วมประชุมกัน ที่ประชุมได้รายงานครับอันแรกก็คือติดตามอันหนึ่งครับติดตามเรื่องของผังเมืองรวมเมืองอุดรล่าสุดได้ส่งเรื่องไปให้ส่วนกลางพิจารณาแล้วแต่ยังไม่มีคำตอบกลับมาชัดเจนซึ่งมีความเป็นห่วงว่าข้อกังวลที่ภาคเอกชนทักท้วงไปจะได้รับการพิจารณาแก้ไขหรือไม่ ที่ประชุมเห็นควรให้โยธาธิการและผังเมืองอุดรชี้แจงในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือว่ากรอ.อุดรธานีในวันพุธที่ 23 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับวันพุธนี้นะช่วงบ่าย อันที่สองครับ การคัดค้าน แบบทางรถไฟ รางคู่หรือทางคู่แยกบ้านจันทร์คัดค้านทางพาดรถไฟครับ หลังจากที่ภาคเอกชนผลักดันให้กรอ.อุดรมีมติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยทบทวนรูปแบบรางรถไฟทางคู่จุดตัดทางพาดรถไฟบ้านจันทร์จากเดิมที่อยู่ระนาบพื้นให้ยกสูงขึ้นข้ามทางพาดรถไฟ ข้ามทางพาดรถไฟดังกล่าว พร้อมให้ความเห็นข้อดีข้อเสียและทางออกที่น่าจะเป็นไปได้ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการรับคำตอบกลับมาจากการรถไฟแห่งประเทศไทย คาดว่าอาจจะต้องรอไปถึงรัฐบาลชุดหน้า นะถ้ามีความคืบหน้าจะแจ้งต่อที่ประชุมภายหน้าต่อไป ยังไม่คืบครับ ที่ประชุม ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนและพิจารณาครับเรื่องของการขับเคลื่อนเมืองด้านการบริการขนส่งสาธารณะของจังหวัด เพื่อที่จะรองรับการเติบโตของเมือง ให้ทันกับงานมหกรรมพืชสวนโลกโดยที่ผ่านมานะครับ ขาดระบบขนส่งสาธารณะ จะไปไหนมาไหนในเมืองนี่มันยากลำบากเหลือเกิน จะเพิ่มทางเลือกอะไรได้บ้างเอ่ยเป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกของพี่น้องประชาชนสามารถเลือกกันได้ ไม่ได้ไปแข่งขันกับใครที่ประชุมมีมติครับให้นำประเด็นนี้เข้าสู่การประชุมกรอ.อุดรธานีในวันพุธที่ 23 สิงหาคมนี้เช่นเดียวกันซึ่งประกอบไปด้วยครับ 1. รถโดยสารสาธารณะหรือซิตี้บัส ที่คณะกรรมการระดับจังหวัดเห็นชอบปรับปรุงเส้นทางสาย 20 สาย 20 นะครับเพื่อให้สอดคล้องสาย 20 อันนี้นะครับให้สอดคล้องกับสายสีแดงของสนข.และเพิ่ม เส้นทางสายสีส้มจากสีแดงแล้วก็เป็นสีส้มในสีส้มจะลงไป ซึ่งได้ส่งไปที่กรมการขนส่งทางบกพิจารณาแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะประกาศหาผู้ลงทุนเมื่อใดขอให้มีการเร่งรัดในเรื่องนี้และต่อเนื่องกับอีก4สายที่เหลือด้วย 2. การขออนุญาตให้มีรถตุ๊กตุ๊กที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะได้มีหรือไม่มีได้อย่างไรแบบไหน 3. ปัญหาการขับเคลื่อนรถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ารถแอปนี่แหละนะมีปัจจุบันเนี่ยมีการลงทะเบียนไว้ที่บริษัทของเขาแล้วเนี่ย500 คันแต่มีการรับโอนใบอนุญาตหรือรับใบอนุญาตเสนอตัวรับไปเพียงแค่7 คันเท่านั้นที่วิ่งเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แสดงว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับนะมันมีข้อจำกัดเยอะมากเลย ทางนี้ครับ ระบบขนส่งสาธารณะของจังหวัดอุดรธานีของเรานะ กำหนดครับกำหนดไว้จะมีรถเมล์สายหลักๆนี่6สายเป็นสายหลัก6สายกันเลย ตามการศึกษาของสนข.เขา โดยจะมีรถ2แถวที่มีอยู่แล้วครับและ2แถวที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกนะให้เป็นสายรองสายหลักคือ6สายแล้วก็มีสายรองตัวนี้เป็นการสร้างใยแมงมุม เอาสายใหญ่สายหลักมาแล้วก็มีสร้างใยแมงมุมบวกกับรถรับจ้างที่มีมาตรฐานบวกกับความปลอดภัยภาคเอกชนครับมองว่าตุ๊ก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  น่าจะเป็นตอบโจทย์ได้แต่ว่าอุดรนี่เขาห้ามมีตุ๊กตุ๊กนะ รวมทั้งรถสกายแล็บที่วิ่งกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นรถผิดกฎหมายกันอยู่นะครับแล้วก็รถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งปัจจุบัน มีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์อยู่บ้างแล้ว แต่ยังไม่ถูกกฎหมายสมบูรณ์